ออกแรงเลยฮะ โอ้โหร้อนร้อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่างแบงค์เช่นเคยนะครับกับช่วงรีวิวนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีนวัตกรรมนะครับของประแจนะครับประแจปากตายนะครับมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับสำหรับประแจนะครับสามารถพกแค่สามตัวนี้นะครับ ใช้แทนเจ้าประแจแบบเก่านะครับ ปกตินะครับเราจะพกประแจกันเป็นชุดอย่างนี้นะโอเคครับต่อไปไม่ต้องแล้ว มีแค่สามตัวนี้นะครับ จบงานช่างได้เลย <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับรบกวนติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับสำหรับเจ้าประแจสามตัวนี้นะครับนวัตกรรมมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับไปรับชมคลิปกันได้เลยไปเลยโอเคครับก็มารีวิวเป็นตัวตัวกันได้เลยนะครับมันก็จะมีอยู่สามตัวสามขนาดนะครับเอ๊ะมันจะไปทดแทนประแจตั้งหลายอันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของมันเลยนะครับตัวนี้นะครับสินค้านี้ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ banggood นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งมันน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับดูหัวมันสิครับเอ๊ะหัวมันแปลกๆอ่ะนะครับแล้วก็เขาจะเขียนว่าเนี่ยเบอร์สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดก็คือหัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า เป็นเลขคี่ว่างั้นเถอะใช้ได้หมดเลยนะครับเหมือนกันครับตัวนี้ก็จะไล่เบอร์ลงมานะครับแค่นี้นะครับนี่พกติดรถไว้แค่นี้พอครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขันดูนะครับอันนี้เป็นของผมเองนะครับผมเอาไว้ใช้เอาไว้ลื้อรถผมอะ เวลาผมจะทำอะไรนะครับโมทรงโมไซค์รถยนต์นะครับต่อไป แค่นี้มันจะใช้งานได้จริงเหรอนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับพร้อมๆกันเลยไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองขันน็อตเบอร์สิบกันนะครับก็ นี่นะฮะเบอร์สิบนะครับตัวนี้มันก็จะกระชับไปได้เลยนะครับส่วนถ้ารุ่นไหนรุ่นไหนไม่มีบล็อกด้านหลังนี่ครับก็จะเป็นแค่ตัวนี้ โอ้แน่นเลยทีเดียวนะครับชุดนี้เพราะว่า ไม่แน่นไม่ได้ครับชุดแฮนด์ครับ ขันไม่ถนัดเลย อ่านะครับโอเคเดี๋ยวสาธิตให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นปากแปลกๆเนาะแต่ว่าเวลาเราขันมันจะมีด้านของมันนะครับสมมุติว่าเราจะขันออกนะครับให้เราเอาด้านหยักเนี่ยเข้าหาตัวเรานะครับด้านหยักเนี่ย มาทางด้านที่เราจะหมุนออกครับ ดูนะ นี่นะครับเห็นไหมมันจะล็อกไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะจะประคองไว้นะครับออกง่ายได้เดี๋ยวขันเข้าคืนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยเหมือนมันมันออกแบบมาล็อกเลยอ่ะก็คือว่าถ้าเข้าไปในปากฉลามตัวนี้แล้วนี่ไม่ดิ้นไปไหนเลยครับผมล็อกเลยครับเดี๋ยวเรามาดูล้อของเจ้าจักรยานตัวนี้บ้างนะครับ ดูการกินหัวน็อตของเขานะครับแล้วเดี๋ยวเราขันดูมา ออกแรงเลยฮะ โอ้โหล้อลอยครับ นี่นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ สามารถใช้แรงได้นะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ผมต้อง เอาเท้าเหยียบรถเหยียบล้อรถไปเลยนะครับเพราะว่ามันมันหนักมากเลยอ่ะเพราะว่าถ้าไม่เอาเท้าเหยียบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือขันนี่ลอยเลยนะ นะครับ มันแน่นมากนะครับโอเค เดี๋ยวจะขันกลับคืนนะครับนี่โอ้มันกระชับมากเลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม โอ้ <laughs> สามารถรับแรงได้ดีนะฮะแล้วดูนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับมีแต่หัวน็อตนะครับเนี่ย นะครับแต่ตัวประแจนี่ไม่มีร่องรอยเลย โอ้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับผมโอเคครับโอเคครับจากที่ได้ทดลองใช้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับดูสิฮะก็คือว่าถ้าตัวนี้เข้าได้นะครับคือสามารถเข้าไปขันน็อตตัวไหนได้นะครับตัวนี้ก็สามารถเข้าไปขันได้เหมือนกันนะครับแล้วอาจจะแบบเฮ้ยเราถือตัวนี้ไปตัวเดียวอ่ะแล้วเราไปเจอน็อตอีกตัวหนึ่งเราต้องถอดแต่มันคนละเบอร์เราต้องเดินกลับไปเอาอ่ะนะครับแต่ตัวเนี้ยบางทีเออถ้ามันเบอร์มันใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่ต้องเดินกลับไปเอานะครับความสะดวกความสบายมันก็ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้ววัสดุดีมากครับบอกเลยนะครับเป็นเหล็ก high speed ดีสุดๆเลยครับหัวน็อตอ่ะกระเทือนแน่ครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่สะเทือนแน่นอนนะครับโอเคครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบช่วงนี้นะครับผมก็จะนำเอาสินค้านะครับหรือเครื่องมือต่างๆนะครับที่แปลกๆใหม่ๆนะครับล้ำสมัยนะครับมารีวิวในช่วงนี้นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจเจ้าประแจปากรวมตัวนี้ครับผมชื่อให้ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะครับ <laughs> ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกเช่นเคยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับรบกวนกดติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ